โทษนะคะ
ฮะ
ไม่ยอมหยุดเลยนะเจ๊ป๊อปขายทุกที่
เจอน้ำลำไยแล้วเดี๋ยวน้ำลำไยด้วย น้ำลำไยแก้วหนึ่งนะคะ
เอาเด่นน้ำลำไยแก้วนึง มีน้ำแกงอะไรไหม
พี่พี่ ซื้อแล้วมาซื้อแล้วน้ำแข็ง
มาซื้อให้แล้ว
น่ากินมากๆเลยข้าวคลุกกะปิ
เอาแมลงเอาเอาเอากับข้าวเปล่า เอา เอาอะไรอ่ะ แล้วแต่แม่ดิ
โอ้แล้วแต่แม่เออ
แล้วแต่แม่ เอาแล้วแต่แม่เหรอ แล้วแต่แม่เดี๋ยวแม่เอาขี้กินเลย เอาเลย แล้วแต่แม่เอาขี้กินเลย
อืม
เครื่อง เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ทันเอาให้ โอเคเดี๋ยวซื้อไปให้แล้วข้าวเอากินอะไรอ่ะ เอาสี่สิบ โอเค เอาเหรอพี่พอ ครับ เดี๋ยวนะลูกแม่โอนตังค์ให้แล้ว แม่แม่ขอลดเขาหน่อย
มาหาผักชีไม่เจอว่ะ
พี่ยังไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ไออะไรมันอร่อย
มันแพงน้ำแข็งแข็
แก้ว
<laughs> ชีสเอาชีส
ง
แก้วหนึ่งนะคะราคานั้นแหละห้าร้อยประยาง
ก็ได้เอา จ้าแก้วหนึ่ง ปกติลูกสาวซื้อไงไม่ใช่พี่เอ็มซื้อ ไอเราก็อาศัยกินอย่างเดียว
ไม่เป็นไรลูก เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ใส่ผักชีแล้วมัน
มันดูไม่น่ากินใช่ไหม
แล้วก็อย่าไปไกลๆอีกนะ
มันขาดสีสัน
ครับครับ
เนี่ยสวยขึ้นมาทันตาเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้กินนะ
น้องจะกินอะไรอ่ะลูก
เยลลี่
อืม
โอเคอย่าไปไกลนะ
พอได้ขายไหมพี่นี่ พอได้ขายไหม
โอเคหาอะไรกินนะลูก
อย่าบอกนะว่าเงียบอ่ะ
เงียบ
จริงเหรอ
ให้แทนลงจาก
เงียบอยู่
ให้แทนลงจากรถ ไม่ได้ถึงบ้าน
อืม
เขาบอกแล้วไม่แบ่งเนี้ยให้ป๊าป้าขายเหรอ
อืม
กินหนอนมะพร้าวเหรอ
หนอนมะพร้าวแบบไหน
ตัวด้วงด้วงสาคูค่ะ
อ๋อเหรอ
ตัวใหญ่
<laughs> นานตรงไหนอะ
ๆนู่นนะคะข้างหลัง
ข้างหลังพี่เลย
เรื่องขาวๆเหรอ
อืม
นี่ค่ะลำไย
ร่อยเร่งยังว่าร่อย
ขอบคุณนะคะ
โปรตีนสูง
ร้อยแดงเหรอ
กลัวลูกค้าไม่ถึงเครื่องแล้ว
ลูกค้ามาถึงเครื่องโอ้แม่ค้านี่จัดเต็มเลยอะ ไม่น่ากิน
เขาจะด่าฉันเนี่ยฉันไม่ได้หยิบตังค์มาฉันจะไปโอนให้เขา
เดี๋ยวของฉันก่อนนะ ดูแม่ค้าใส่ดิ ดูแม่ค้าใส่ เหมือนแกโกรธเรายังไงไม่รู้ว่าเราซื้อ
เปล่าไม่โกรธหรอกแม่ค้า
ค่ะ
ไม่หลอกเล่นไงหยอกเล่น
ใจดี
หยอกเล่นแม่ค้าบอกจะได้หมดหมด
เคยที่ไหนนี่เคยนี่
เคยระนองค่ะ
อ๋อเคยระนองรอยแรงใช่ไหม
เคยรันนอง
หอยแรงแกงบัว
ดูนะคะเครื่องแน่นๆเลยค่ะ จุกๆ
นี่อะไรเอ่ย
อ๋อคือเอาอะไรนะ
อยากกินอ่ะ
เธออยากกินเลย
เนี่ยอยากกินแบบนี้
อยากกินข้าวไข่เจียวใช่ไหม
แล้วข้าวคลุกกะปิเอาให้ใครกินวะ
อ้าว ก็เดี๋ยวไปนั่งกินบ้านฉันนั่นแหละ เดี๋ยวนั่งกินกันอยู่ตรงนั้นแหละ บุฟเฟ่เท่าไหร่นี่
อุ้ย หยิบเยอะได้ปะเนี่ย
สามสิบ
ได้ให้เต็มแก้วเลยพี่
มันล้นแล้วนี่ไม่ถึง
อ่ะอัดไปเลย
แก้วที่สอง แก้วที่สอง
อร่อย
เอากลับมาขาย
เออ
ฉันไม่เอาดีกว่าให้ลูกฉัน
เออ
ใส่ชาอมหน่อยหน่อย เอาให้เอาให้ลูกชาย ว้ายมันล้นแล้วอ่ะเธอ
กดลงกดลง